สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆช่องทางครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านอย่างแอปสีแดงนะผมแอป TY ตัวย่อไปนะผมแอปสีเขียวนะผมแล้วก็แอปสีฟ้านะผมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับพี่ๆหน้าช่อง TikTok ทุกๆท่านนะผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะผมเองก็ไม่ได้อยู่นะผมมาวางให้เมื่อวานครับผมแต่ในครอบครัวหรือในหมู่บ้านผมครับยังคงมีเราพี่ๆผมนะครับที่ดูแลอยู่เมื่อวานครับก็ไม่สบายนะผมค่อนข้างที่จะหนักครับตอนนี้ก็เริ่มอาการดีขึ้นมาแล้ว นะผมก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจนะผมที่สำคัญกดบันทึกคลิปนะผมแล้วติดตามช่องผมไปด้วยนะผมทุกช่องทางเลยส่วนพี่ท่านใดครับที่อยากเข้ามาร่วมสนุกนะผมตามเข้ามาในหมู่บ้านครับผมอยากรับอะไรที่มันแบบเข้มข้นเข้มข้นนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงการตัวเน้นตัว V นะผมแล้วก็เป็นคนที่ชอบสายฟุตบอล full time นะครับ45นาทีแรก over over หรือ under under ก็ได้นะผมก็ไปที่ลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยนะครับผมจิ้มเข้ามาครับรับรองว่าสดชื่นกันอย่างแน่นอนนะครับผมวันนี้ครับก็ต้องบอกว่าโปรแกรมฟุตบอลค่อนข้างจะน้อยครับแต่ก็ยังมีหนึ่งคู่หลักๆครับที่ยังคงดูน่าสนใจสำหรับพวกพี่หลายๆคนและวันนี้นะครับผมในหลายๆคนก็อาจจะชอบแบบผมและในหลายๆคนก็อาจจะเห็นต่างจากผมนะครับมาเลยครับ UCL ครับวันนี้นะครับเป็นทางด้านอย่างเสือเหลืองครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับวันนี้จะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างเปแอสเชครับหรือปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผมก็คู่นี้นะครับผมในส่วนตัวนะครับผมขอโทษทีแล้วกันพี่ๆวันนี้ผมขอเชียร์ไปทางด้านอย่างเจ้าบ้านเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ครับ คนจะบอกว่าวันนี้ทำไมถึงคิดนะผมก็ต้องบอกว่าผมเอาในเรื่องกระแสนะผมภายในหรือกระแสช่วงที่ผมเห็นมาเนี่ยนะผมมองว่าทางด้านอย่างปารีสเองเนี่ยนะผมวันนี้อาจจะดูเหนือกว่าบ้างเล็กน้อยนะครับผมก็ต้องบอกว่าบอลคู่นี้เอาจริงๆแล้วนะครับโอกาสชนะเสมอแพ้นะครับเป็นบอล3หน้ามีโอกาสเท่าๆกันนะครับผมแต่ถ้าวันนี้ปารีสเองเนี่ยจะต้องการที่จะบุกมาเก็บได้นะผมหรือเก็บชัยชนะเหนือทางด้านอย่างดอร์ทมุนด์ได้หรือรูปเกมมันจะดูดีกว่าเนี่ยนะครับสมควรที่จะเปิดมาเป็นต่อเลยครับไม่มีการที่จะปรับขึ้นหรือจะปรับลงแบบนี้นะครับในเมื่อเปิดมาเสมอตัวครับแสดงว่านะครับผมโอกาสเจ้าบ้านอย่างดอร์ทมุนด์ครับก็ยังมีมุมที่ลุ้นถึงชนะและเสมอและก็ลุ้นแพ้ได้เหมือนกันนะครับในเมื่อเปิดมาแบบนี้นะครับผมมองว่าด้วยตามกระแสหลักๆแล้วนะครับผมเป็นบอล3หน้าวันนี้ผมขออิงเจ้าบ้านดีกว่าครับเพราะยังไงครับเจ้าบ้านครับยังไงก็ต้องเล่นให้สุดกำลังครับพอรู้อยู่แล้วว่าเกมหน้านะครับเราต้องไปเยือนบ้านเขาครับอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้นะครับเลยวันนี้ครับด้วยกระแสภายในแล้วนะครับผมบอลแบบนี้นะครับขอไปที่เจ้าบ้านอย่างดอร์ทมุนด์ลึกกันนะครับผมส่วนคู่ที่2นะครับผมวันนี้ก็ จะอยู่ในทางด้านอย่าง คู่ดินาโมนะครับผมมอสโกกับทางด้านอย่างสปาร์ตักมอสโกครับก็ต้องบอกว่าคู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะครับที่กระแสภายในต้องบอกว่าเขาเองทั้ง2ทีมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูสีกันกินกันไม่ลงนะครับเป็นเกม ฟุตบอลบ้านใครและบ้านมันนะครับผมคู่นี้นะครับผมทางด้านอย่างดินาโมนะครับผมมอสโกเนี่ยนะครับผมในช่วง 5 เกมที่ผ่านมานะครับผมก็อาจจะมีหลุดแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นใน 4 เกมที่ติดมานะครับผมก็ต้องบอกว่าเขาเก็บชัยชนะมาได้ 4 เกมรวดเลยนะครับในเกมล่าสุดครับเขาก็เอาชนะทางด้านอย่างเซนต์ปีเตอร์เบิร์กมาด้วยนะครับที่1-0ครับผมในทางด้านอย่างสปาร์ตัก มอสโกนะครับผมใน 5 เกมที่ผ่านมานะครับผมก็ทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกันนะครับชนะไป 2 เสมอ 2 และก็หลุดแพ้ไป 1 ครับแต่คู่นี้ครับมาดูในเรื่องกระแสหรือโมเมนตัมภายในหรือวงในแล้วนะครับผมมองว่าทางด้านอย่างเจ้าบ้านนะครับผมค่อนข้างที่จะดูได้เปรียบมากกว่าเล็กน้อยนะครับผมเลยมองว่าคู่นี้ครับ Head to Head ก็เป็นบอลบ้านใครบอลมันนะครับสถิติยังไงก็อาจจะเป็นอย่างนั้นครับผมวันนี้ก็เลยมองว่าทางด้านอย่างดินาโมมอสโกครับเปิดมาแบบนี้นะครับผมขอว่าไม่หูขาดนะผมก็เชียร์เต็มๆไปเลยขอเชียร์เจ้าบ้านอย่างดินาโมมอสโกและนี่คือ 2 คู่ตัวเน้นในวันนี้ครับที่อยากฝากพี่ๆเอาไปเน้นเอาไปเชียร์เอาไปหนักกันนะครับส่วนพี่ๆท่านใดที่อยากได้เพิ่มเติมมากกว่านี้ ตัวที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับผมลองตามเข้ามาดูในหมู่บ้านนะครับรับรองว่าสดชื่นเต็มเครื่องเอาเรื่องกันอย่างแน่นอนครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้เฮงๆมันๆทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ